ไปลากระบอกโป่งทั้งนั้น
ป้าตัวก็มันเถอะวะ
แต่บ่โป่ง
บัวป่วงอ่ะ ตัวน้ำรถไผ่ออกนอไปไงเต็มๆพี่น้องมึง ดูครับดูความดกของเขา เป็นไงครับสะออน ว่าหันไปสะออนอยู่สวนของมันที่นี่มันนี่ดกพี่น้อง เป็นตะปลูกทิ้งไว้อยู่ได้พี่น้องละมุดผมก็อยู่หน้าผมมันมีต้นเดียวอยู่ครับแต่ว่าผมจะเอามาอีกอยู่ดอกจัง20ต้น นี่ บักละมุดมันเป็นดินเหนียว มันก็สุดยอดมากเนาะบ้านอยู่นาเป็นดินทรายได้อยู่นะ ห่วย สวัสดีครับวันนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเขามาเที่ยวชมสวนนะครับ อายุกว่า10กว่าปีนะครับพี่น้องนะครับล้อมรอบเนื้อที่8ไร่นะครับ ของพ่อใหญ่หนูจันทร์นะพี่น้องนะคนบ้านเดียวกันนะพี่น้องนี่ครับ ยางล่มลื่นนะครับพี่น้องเบิ้ง แจ๋วมากนะครับ ก๊อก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 มาหาซื้อไก่แน่
ไปใส่ก็ได้
ไก่กำลังมาเปิ้นล่มลื่นนี่หลีเนาะเปิ้นเบิ้ง
ครับแล้ว
นี่ครับ
ร้อยนั่งนี่ประตูนี่
มึงเกียง
สุดยอดเลยเป็นไง
เดี๋ยวใจมาทางนี้นะครับ
ไปกังฟูเปิดเข้าไป
มันเยอะ ไม่ดูมันคำบอกของเรา จ้า
ใครอยู่พญายหัว
เข้ามาแล้วล่มรื่นนะครับ ใส่ละไก่ขึ้นเล่าไปล่ะกังฟู ใส่บักคอปื้ดบักคอนะดกคัก บักคอกำลังเป็นหน่วย นี่ครับพี่น้องล่มรื่นขนาดนะครับคืออายุกว่า10 ปีขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นกระปลูก บริเวณโดยรอบเลยนะครับพี่น้องนี่ รอบๆนะครับทั้ง สัตว์เดาทั้งไม้ผลนะครับไม้หมากไม้ผลนะครับ แล้วก็เป็นไผ่นะครับไผ่กิมซุ้งนะครับรอบสวนเลยนะครับพี่น้องตรงนี้ก็สิเป็นบ่อนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขา เบิ้งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เมาไก่นะครับ ของตะของมาท่านได้ใหญ่นะครับอยู่นะเลี้ยงคือกันแหละแต่ว่ามาท่านได้ใหญ่ สีเมาไก่นะครับไปขึ้นนะครับตักบาตรเฮียนพี่สาวนะครับพี่น้อง หลังจากเขาไปเก็บผักหวานนะครับบางหันอยู่สวนผมเองนะครับทีนี้เขาก็เมาไก่นะครับ บ้านนะ ผู้ใหญ่หนูจันนะครับหรือผู้ใหญ่บ้านเก่าของบ้านผมนะพี่น้องพุ่นนะ น้องเราประมาณ4 ไร่นะครับยาวนะครับพี่น้องเบิ้ง คือมีปูมีปลาเต็มนะครับ2 บ่อนะครับ ร่มรื่นนะครับเขามันนี่ร่มรื่นดีขนาดนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่เบิดแล้วนะครับ พุ่นนะ น้องมันน้อยๆทั้งพุ่นก็เป็นไผ่นะครับไผ่กิมซุ้งนะครับไกลๆนะครับ เป็นบ้านแล้วนะครับบ้านที่เราอยู่นะครับอยู่คนเดียวนะครับ ไปกังฟูพา FC ไปเที่ยวไปปูนไปทางปุ่นไปทางหนองไป ปุ่นนะไก่แล้วตัวหมากเราเลี้ยงไก่นะครับมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งน้ำใหม่เร็ว อันนี้ก็เป็นไผ่นะครับนี่เห็นปะ เป็นไผ่นะครับ เพราะว่าไผ่พวกนี้มันออกแหนงออกอย่างไห่เฮานะครับแล้วนั่นนี่เพิ่นก็เลี้ยงไก่พร้อมนะครับเลี้ยงไก่ นะครับ ปลูกหลายอย่างเดี๋ยวผมจะพาเป็นพี่น้องเขาไปยางเลาะ ฟังทั้งพูดนะครับ จากนิดจากน้อยนะครับพอได้ชมนะครับ นี่ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับ สวนก็อายุ10 ปีขึ้นแล้วนะครับ ก็ปลูกทั่วทีบทั่วแดนคือกันกับผมนะครับพี่น้อง เริ่มจากพื้นดินที่ว่าเป็นไร่นาธรรมดานะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ลงเปลี่ยนพืชไปเรื่อยนะครับ เพิ่นก็เปลี่ยนพืชไปเรื่อย เอาเพิ่นดักกุ้งดน เพิ่นลงดักกุ้งนะครับ เห็นบ่ นะ มีฮอดกุ้งกินพร้อมนะครับ มีหนองน้ำนะครับ คือมีทุกอย่างนะครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ไม้ผลนะครับ นี่ก็โอกาสนะครับ ถ่ายทำพี่น้องเฮาเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ คือเป็นป่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นโคกเด้ครับ เพิ่นแค่ปลูกต้นไม้อ้อมบริเวณเนื้อที่เพิ่นซื่อๆ 8 ไร่นะครับ ในรอบๆนั่นก็สิมีพวกสะเดานะครับ บักม่วง ไผ่กิมซุงทางพู้นนะครับ แต่ว่ามันไกล ผมก็สิบ่ไป <laughs> ย่างไปบ่ถึงดอกพี่น้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่นก็เพิ่งลงบักขามเทศนะครับ พ่อใหญ่ลาวบอกว่าลาวสิลงบักขามเทศนะครับ สงสัยเป็นพันธุ์เพชรโนนไทยนะครับ เพชรโนนไทยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเพชรดอนกลาง <laughs> นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกนี่นะครับ บักขามแปรกับบักขามส้มนะครับ ขนุนนะครับ ตอนงวดที่แล้วบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเบิ่ง คือมันเต็มนะ ทางพุ้นที่เป็นบักแข้งเลย พายางเลาะทางพุ้นนะครับ ทางพุ้นก็หลายนะครับ ทางนี้ก็หลายนะครับ หลายอย่างนะครับ สีดานะครับ ข่า กล้วยนะครับ เต็มเลยครับ มีฮอดบัวกินอันนั้นมันนะครับ กินฝักที่เขาเอิ้นพี่น้อง เนี่ย หนองนะครับ ประมาณ 4 ไร่นะครับ ก็สิมีบักเขียบนะครับ บักน้อยหน่านะครับ เห็นบ่พี่น้อง บักสีดาพี่น้องเบิ่ง อลังการครับ กิมจูนะครับ นี่กิมจู เนี่ยพี่น้อง อันนี้มันรู้สึกว่ามันเน่าแล้ว กินบ่ทัน นี่พี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็นะครับ ขายทั้งขายทั้งแจกครับ อยู่นำหมู่นี่ แต่ว่าไผ่เพิ่นเนี่ยได้ขายทุกปีนะครับ เพิ่นขายโล 10 บาทถึง 20 บาทนะครับ ไผ่กิมซุงทางพู้นนะครับ เดี๋ยวผมสิเลาะไปทางพู้นให้พี่น้องเอาเบิ่งนะครับ พ่อใหญ่ลาวจับไก่อยู่นะครับ อันนี้เป็นบักเขียบกล้วยนะครับ มีทุกอย่าง บริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นน้ำนะครับ พื้นที่น้ำนะครับ แล้วก็สิเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปนะครับ นี่ ของพ่อใหญ่ลาวบ่มีน้ำบาดาลนะครับ เพิ่นบ่ได้เจาะน้ำบาดาล น้ำส่วนมากเป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับนี่ จังตั้งตอนนี้ก็ฝนก็รินๆอยู่นะครับในตอนนี้ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลาะๆทางพุ้นนะครับ ไปกันนะครับ ไผ่กำลังออกพี่น้อง เพิ่นเอาแกบดำมาใส่นะครับ กำลังหน่อสังหลางขึ้นนะครับ เพิ่นก็มีร่องรอยการแต่งกิ่งพร้อมนะครับ นี่เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ออกตลอดนะครับ ขายทุกปีนะครับ ไผ่นะครับ คนกินดีนะครับ พี่น้อง นี่ครับมาฟังทางนี้นะพี่น้องมีแต่ของอยู่ของกินนะครับ ติดตามเลยนะครับติดตามเลยนะครับนางน้อยเอาอย่างเอาไปแข้งดิ มาครับนี่ครับนางน้อยนะครับปังหันกับไปเก็บ ผักกินมีอยู่สวนผมเราก็มาต่อด้วยสวนนี่นะครับพี่น้องคือเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับอันนี้ว่าหันผมมาทายพี่น้องเบิ่งนะอันนี้เป็น แก้วขมิ้นนะครับนี่ เห็นป่ะพี่น้อง บักม่วงสวมนะครับปลานางน้อยนี่แก้วขมิ้นนะ
แก้วขมิ้นมันบ่นี่
แมน แบบอยู่สวนเขาว่าหันละ ดกปานกันแต่ว่าเพิ่นปลูกหลายปีแล้วเพิ่นว่า นี่ครับถ้ามันใหญ่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แก้วขมิ้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยสวนจะเห็นว่าแก้วขมิ้นเด้อนี่ นี่แก้วขมิ้น
แม่นบ่
เออนี่ล่ะแบบที่เขาอยู่สวนเขานะ นี่ล่ะถ้ามันใหญ่มันจะบ่ได้ว่าใหญ่หลายเด้ต้นมันได้ถึงกันพอดีนะ
บ่สมแฮงกันบ่
บ่ดกจังไดก็โคตรดกเลยน้อยนะ บักแก้วขมิ้นบ่สมแหงดอก ก็แบบอยู่สวนนั่นล่ะที่เฮาอยู่สวนเฮาน่ะแต่ว่ามันใหญ่มันนั่นแล้ว โคตรดกอีหลี
แกบ้านนี้ บับเปรี้ยวได้ไหม
ก็ยังว่าแก้วขมิ้นมันเป็นรสชาติจังซี่ล่ะ นี่ครับแก้วขมิ้นฟูบักหลาไปเบิ่งในมีแต่งามๆเด้
ดกตาปีนี้มะม่วงดกผลดี
อันนี้
อันนี้พันธุ์หยังอันไงนี่เจ้าของสวนนะครับ
ทองดำ
ทองดำ อันนี้ทองดำนะครับ พันธุ์ทองดำ อันนั้นเป็นไอ้งามเมืองย่าอันนั้นเป็นงามเมืองย่านะครับ อันนี้เป็นงามเมืองย่าพี่น้องเด้อนี่ <laughs> เป็นปลูกไว้บ่แม่นหน่อยๆย่างเด้ครับ เพราะว่าพื้นที่กว่า8 ไร่นะครับนี่ สุดยอด บักโอ้หลายอย่างพี่น้องเว้าบ่ถือ นี่ครับพี่น้องเป็นตัวอย่างได้นะครับสุดยอดเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ เป็นไงกันฟู เป็นไงบ้าง บักสีดามีทุกอย่างอีหลีพี่น้องเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้อย่างดีนะครับ บักม่วงหลายสายพันธุ์นะครับแล้วเพิ่นปลูกที่หยิบเลยนะครับทั้งบักลำไยนะครับ ปื๊ดบักละมุดพันธุ์อิหยังกัน นี่ล่ะบักละมุดสิไปเอามาอีกอยู่นี่จัก20 ต้น ปื๊ดบักละมุดนะ เนี่ย ดกบ่ นี่แหละสิเปียวเดี๋ยวไปจังหวัดเลยอีกก่อนสิเปียวบักละมุด บักละมุดโคตรพ่อโคตรแม่ดกพี่น้อง เป็นตะปลูกทิ้งไว้อยู่ได้พี่น้องบักละมุดผมก็อยู่หน้าผมมันมีต้นเดียวอยู่ครับแต่ว่าผมจะเอามาอีกอยู่ดอกจัก20 ต้น นี่ บักละมุดมันเป็นตะปลูกไว้เด้พี่น้องละมุดผมสะออนมันดกแล้วมันแสบพร้อมนะมันหวานนะครับ บักละมุดนะครับเบิ่ง เป็นปลูกไว้นะเบิ่ง ฟังท่านนั้นกับแมนอีกนะครับน้องกัน บรรยากาศอย่างดีเป็นป่าไผ่โอ้ยเว้าเราก็ได้พี่น้อง สุดยอดนะครับเข้ามามีแต่แนวกินนะครับเพราะว่าผมกับบ่ได้มาย่างจังซี่จักเที่ยนะครับ เนี่ยมะนาวนะครับก็มี บักสีดา ขนุนนะครับ มีน้ำในน้ำก็มีปลาพี่น้องเต็ม ขนุนนะครับ นี่ฝั่งนั้นก็สิเป็นกล้วยนะครับข่ากล้วยคือ ช่วงนี้เขาฟ้าวลงเลยครับพี่น้อง มีทุกอย่างอีหลี ปลูกบ่ยากครับวันแต่เขาปลูกลงดินครับมันก็ใหญ่แล้วนี่เห็นบ่ แปลนพร้อมนะครับใหญ่เนี่ยเราเฮ็ดแปลนพร้อมนะครับ ไม่รกนะครับบ่หญ้าบ่หกนะครับ ระหว่างนี้เราก็ปลูกข่าไปนะครับ อลังการนะครับพี่น้อง เห็นแล้วชื่นใจนะครับ สดชื่นนะครับ พี่น้องสดชื่นเลย ตอนนี้ก็ฝนกำลังลงนะครับ เดี๋ยวว่าสุดยอดมากนะครับสวนนี้ นี่ สุดยอดอีหลีครับที่มีบักพริกพร้อมนะครับตุ้มนางหน่อยกำลังไปเก็บบักพริกกล้วยเพิ่งปลูกลงไปนะครับ นี่ ปลูกไปปีนี้นะครับนี่พี่น้อง ของผมก็สิขยายเรื่อยๆนะครับ กล้วยเขาปลูกให้มันเป็นพันๆต้นเลยพี่น้องแต่พื้นที่เขาหลายนะครับ ระหว่างกล้วยเขาก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นไปน้ำนะครับ บักแข้งนะครับ เป็นว่าเพิ่นปลูกบ่ให้มัน วางเลยนะครับเพื่อปลูกง่ายๆกันนั่นแหละ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เป็นไงพี่น้องสุดยอดป่ะครับ ไผ่นะครับมันเป็นไผ่ เบิ่งบักม่วงครับเบิ่งบักม่วง เบิ่งเอาพี่น้อง มะม่วงนะครับ นี่ครับ ยุคโควิดเขาต้องหันมาเฮ็ดเกษตรแล้วพี่น้องผมว่า ต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วครับผู้ใดพอมีทุนนะครับ ต้องมาเฮ็ดทิ้งๆไว้นะครับ สำหรับ เกษตรนะครับพี่น้องเพราะว่ามันก็เป็นหัวใจหลักนะครับเป็นแหล่งผลิตอาหารในเฮานะครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอาครับ สุดยอด อีหลี ความดกของเขานะครับ เต็มๆพี่น้องเบิ่ง ดูครับดูความดกของเขา เป็นไงครับสะออน ว่าหันไปสะออนอยู่สวนของมาที่นี่มันนี่แห่งจังครับ เพิ่นปลูกได้ดีมากนะครับเบิ่ง อลังการนะครับ นี่เบิ่งครับ กล้วยข่า อ้อย กล้วย บักเขียพวงหรือบักแข้งมะม่วง เป็นไหนทางพุ่นเป็นไหนทางนั้น คักบ่ บักเขียบ บักม่วง เข้ามาแล้วบ่ผิดหวังครับเบิ่งเพิ่นปลูกกล้วยทั้งนั้นเองครับ กล้วยเป็นร้อยๆต้นนะครับพี่น้องแต่ใหญ่แล้วก็เสียหญ้านะครับเบิ่ง โอ้ขยันแฮงครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่ง เราดายหญ้าของเราเองบักแข้งเบิ่งบักแข้ง ดูนะครับดูบักแข้งนะครับ สุดยอดมากนะครับเข้ามาเราจะรู้สึกนะครับ <laughs> ใครอยากมาดูมาได้นะครับ <laughs> ดูครับ เบิ่งครับ สุดยอดป่ะครับคา เพิ่นสากเพิ่นถากหญ้าเอาเองเบิดนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง สวนนี้อลังการขนาดนะครับ แข้งนะครับ ดินเหนียวนะครับอยู่นี่เป็นดินเหนียว สุดยอดนะครับมะละกอเตี้ยก็มี เบี้ยแข้งนะครับ มะละกอเตี้ยพะนะนี่เด้ พี่น้องบักฮุ้งเตี้ยนะครับ เบี้ยแข้ง กำลังออกดอก ฝนกำลังลิ่นๆนะพี่น้องเด้อนี่ เป็นฝักบัวนะครับเป็นหนองบัว นี่บักแข้งนะพี่น้อง เข้ามาแล้วผมสะอ่อนแห้งนะครับ บักมี่บักขนุนนะครับเบิ้ง เต็มเลยนะครับ ขนุนนะครับพี่น้อง สวนเขาก็ต้องเฮ็ดใดๆจังซี่นะพี่น้องเด้อ ต้องเป็นคนขยันจักหน่อยครับบักแข้งมันเป็นปลูกไร่หนองนะครับ พอได้กิน ขนุนนะครับ คา เป็นไงบักพริกหลายบักพริกอะ บักพริกดกปะ เออบักแข้งนะบักมี่บักมี่ งามบ่
งามงาม งามยังคักเลยมาถ่ายพี่ก่อนนี่
ไทยบักพริกอะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวท้ายบักพริกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ต้นเนียน
บักแข้งนะยายสูจะปลูกให้มันได้คือเพิ่นนั่นนี่ ถอนไปเนี่ย
นี่นะบอกพี่เพิ่นว่าเป็นโรคเด่นน่ะ
บ่เปลี่ยนยังไงปลูกแบบนี้เนาะที่เปลี่ยนยังไง
คุณนาไปถ่ายต้นนั้นต้นนั้น
ใช่ แม
นั่นต้นนั้น่
ติดตีนอย่างดีเลยขี้ดิน
ติดตีนอย่างนี้แหละบ่เป็นหยังดอก
เป็นบักพริกช่อตัวนี้บักพริกช่อพันอยู่นะเลยตัวนี้
กับมุนนี่นะ
พริกช่อพี่น้องเด้อมีบักกี่ต้นดอกเบิ่ง
มันเกีย
นี่ครับพริกช่อนะครับ อยู่นากับมีเรื่อยๆอยู่ นี่พริกช่อนะครับ
มาพี่มาบัดนี้ได้มาเก็บ
พริกช่อนะครับเสียหยาเอาเองเบิดตีไงนี่ เสียคนเดียว
ไปลากเอาบ่โป่งทางนั้น
ป้าตัวก็มันเถอะวะ
ได้บ่บ่โป่ง
บัวป่วงอ่ะ ตัวน้ำรถไผ่ออกนอไปไง ไผ่ออกนอไป
ออกแล้วด้วน เอาบ่โป่งเดี๋ยวเอามา
ไปบัวป่วงไหม บักแข้งอยู่หันการ
แม่ว่าเรือลงสาเด้อ
ปลูกเพิ่มอีกบักแข้งนะ ดินเหนียวดีดีเนาะอยู่นี่นะบัด มันบ่แม่นดินทรายเนาะ
ดินนี่ค่ะมันติด เกือบนี่คือดิน
ดินดี
อิสราเอลดินอิสราเอล
ปลูกมัน
คันได้ลงไปแล้วขึ้นมาบ่ได้
พื้นดินหม่องเดียวกันแต่ว่าอยู่นาบ่เป็นจังซี่ บัดที่นี่สิมาพามาเบิ่งขี้เหล็กเด้อบัดที่น้องเบิ่งขี้เหล็กเพิ่นเด้อบัดที่นี่ เก็บ ขายบ่ได้หน่อยเด้อบัดที่นี่ขี้เหล็กขาวพร้อมนะครับนี่นะปื๊ด
เสือพ่วงมาจะเอาตรงนี้มานี่มานี่
เบิ่งขี้เหล็กพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจังได๋สิเก็บถึงหมู่ยอดสูงๆอะนะ
ว่าหาผู้มาอยู่น้ำกับบ่มา
เฮ้ยไงขี้เหล็กมันโคตรงามเลยเด้
มาอยู่อั่นก็ยันเขาเจ้าด่า
งามตัวเนาะมันมีประโยชน์อย่างนั้น
เลี้ยง
บ่มีผู้ใดมากินน่ะ โอ้ย
เมื่อเดี๋ยวมันก็กินให้เนาะ
ปาดขี้เหล็กนะพี่น้องมาเบิ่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 ง มันงามคักอีหลีเด้ขี้เหล็กนะ
อยู่คนเดียวเนาะ
นี่นะ
จำเป็นเนี่ยว่าอยู่คนเดียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาศูนย์ มันจำเป็นนี่ก็อยู่ผู้เดียว
นี่นะเบิ่ง ขี้เหล็กนะ
ผู้ใดอยากอยู่ผู้เดียว
ขี้เหล็กงามอีหลีเด้
ยอดบ่เป็นเพียเป็นหยังเลย
บ่แล้วอ่อนอีหลีเนาะ มันเป็นดินเหนียวเนาะมันงามแฮงนะ ตลอดคิวเลยบ่แม่นติใหญ่นี่ขี้เหล็กนี่
เป็นลูกเป็นไฟเลยเหรอ
เพิ่นแต่งลงนั่นน่ะเบิ่ง
แม่น เดี๋ยวเรา
เราบ่ขาย
พุ่นน่ะ คันว่าหน่อไม้ก็เบิ่งอีกจักหน่อยหน่อไม้ออกไปที่นี่ หาลางคนเอาเปรียบมาแก้วติ <laughs> หลายคัก
แก้วซื่อๆแหม
พืชหน่อไม้มันบ่แม่นเป็นร้อยๆเพาะก่อนเด้ใหญ่นี่
นี่ไปตำหูบ่นี่
หน่อไม้เนี่ย200กอ
หยังก็คือบ่เสีย
มันเป็นดินเหนียวว้ายน่ากินนำเนี่ย
นี่ดิน
เป็นไดนางมาถืกใจบ่
ถืกใจอย่างมากมายเลย
มีบัวโป่งให้กินพร้อม
แม่น
เก็บ ฟ้าวเก็บ
อันเดียวว่าอันหัวแดงมาสูบปลาให้มัน
ใส่หม่องใดที่สูบหม่องนี้ติ บักแข้งกับพ่อบักแข้งพี่น้อง บักแข้งมันได้โดนเด้ บ่แม่นว่าเฮาปลูกแล้วมันได้คราวเดียวเด้ บักแข้งมันได้โดนก็อย่างนี้เด้ บัวโป่งกับแม่มันพอกินแล้วตัน บักขนุนพันธุ์หยังอันใหญ่นี่ พันธุ์หยัง บักมี่นี่
เพราะว่าพันธุ์หยัง
เขาแล้วอยู่แบบนี้ล่ะ
อลังการ แถมบักแข้งกับปลูกง่ายๆได้บักแข้งนะ แต่มันดีจังซี่แล้วนะ มันตะเหน็บลงมันติดเบิดได้บักแข้งนะ มาให้กินนำเนี่ย มา ให้น้ากินนำเนี่ย กินแต่ของแล้ว ฉีกซะกัน มา บัวโป่งพี่น้อง มีฮอดบัวโป่งกินนะครับ เห็นบ่ เป็นได มีทุกอย่างอีหลีพี่น้อง ฟังพุ่นเป็นอันกล้วย เป็นดินเหนียว เป็นบักกล้วย เป็นบักเขียบไปนะครับ ไผ่บ่ต่ำกว่า200กอนะครับ ผมต้องปลูกเพิ่มนะครับ ไผ่ผม แต่ว่าหาพันธุ์บ่ได้อยู่ครับ พันธุ์ของไอ้สังมนนะครับพี่น้อง ผมอยากได้อยู่ หลายร้อยกออยู่ แต่ว่ามันก็แพงนะพี่น้อง ช่วงนี้มันแพงนะครับ สังมน อลังการอีหลีพี่น้อง เบิ่งเอา พี่น้อง กินบัวโป่งนำกันพี่น้อง ค่าก็หลาย หลายอย่าง หลายอย่างเลยแนว ขี้เหล็กนะ เบิ่งพี่น้อง ขี้เหล็ก เอาเด้อคักๆ ของฟรีอะนะ เอาคักๆ มันยอดงามเนาะ มันถืกฝนแล้ว ต้องมีบันได ถ้ามีบันไดใครเนี่ย
เอากระต่ายมาดีบดีบดีบ
ครับ
ไม่เสียงนี่เลย
แม่น มันสูงโพดเนาะใหญ่เนาะ ต้องให้มันต่ำกว่านี้ มันยอดนะ มันมีเพียมีหยังนี่ มันงามแฮงอีหลี ค่ะ พอได้แกงกินแรงใส่หนัง
งาน
เพราะใส่หนังก็พอแล้ว แกงหลายแกงหลายมันบ่แซ่บ
ยังไงมาแก่
ครับ ยายหน่อไม้ทุกปีนี่ขายโลจังได
มันขายโลละ20
ที่เขามาซื้อกันนะ มีพ่อค้าบ่คือเขาขายน้ำบ้านเอง
ขายน้ำมัน
ขายน้ำบ้านก็บ่พอกัน
ขายน้ำมันก็บ่พอกัน
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวลูก
แต่ว่าโดยมากมันจะมาเอาฟรีน่ะหลาย
เดี๋ยวหาก่อน
โดยมากมาเอาฟรีอย่างเดียว คนใจบุญตัวนี้
ใส่กับมาเอา
ฟังข้างๆเป็นของกำนันแม่นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรด้วยกันตัว นี่ เบิ่งเอาพี่น้องมันบ่มีหม่องว่างเลยเด้อนี่ หลายอย่างหลายแนว
เดี๋ยวกินแน่
เป็นไดครับสุดยอดอีหลีครับ ครับ มันเป็นดินเหนียว มันก็สุดยอดมากเนาะบ้านอยู่นะเป็นดินทรายได้อยู่นะ
เฮ็ดเนี่ยตัวความสวยงามนี่ได้กันเลยล่ะ
ห่วย
ดินเหนียวนี่
ดินเหนียวนี่สุดยอดเลยแหละ
อยู่หน้าดินเหนียวกันเด้
ครับ น้ำเราก็หลายเด่น เราบ่มีระบบน้ำเด้นี่ <laughs> บ่เจ้าเห็นบ่บ่มีหม่องบ่มีแนวหดน้ำเด้ ระบบน้ำก็มีเลยครับนี่พี่น้อง
ลงไปตักน้ำ
นั่นแหละ
ต่อสมัยก่อนจังซั่นละ
ครับ อายุสิบ่แม่น70แล้วบ่ อายุหลายเด้พี่น้อง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับ อายุมัน70กว่าแล้วติครับพี่น้อง เกษียณอายุ <laughs> อันผู้ใหญ่บ้านตะโดนแล้วนะครับ หันมาทำเกษตรนะครับ โอ้ย เก็บภาพบ่อยากเก็บเซาเก็บภาพดอกพี่น้องมันชุ่มชื่นนะครับสำหรับคนมักเกษตรนะพี่น้องมันบอกว่าถึกนะครับ <laughs> มาพอภูมิเก่าอีกแล้วพี่น้องย่างกลับนะครับเบิ่ง ว่ามันมีแค่นี้นะครับไผ่ผมบ่ได้พาเขาไปเบิ่งกันซื่อนะครับกับฝั่งนั่นนะครับอันนี้มาเบิ่งแค่ฝั่งเดียวนะครับนี่ มาดูแค่ฝั่งเดียวนะครับความอลังการนะครับ ของผมก็จะปลูกกล้วยลงไปอีกนะครับฝนลงแล้วนะครับ ฝนลมลงเขาก็ต้องปลูกของนะครับต้นไม้ผม เอามากับประมาณ โอ้หลายร้อยต้นครับที่ว่าผมที่ขุด แล้วก็สิลงไม้อีกนะครับ แล้วก็สิเป็นกล้วยนะครับกล้วยปากช่อง50นะครับก็สิขุดเอาอยู่ในนาล่ะลง โคกหนองนาเฮานะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ผู้ใดติดตามก็คอยถ้าเบิ่งนะครับว่ามันออกมาเป็นแบบใดก็เฮ็ดไปคือใหญ่เพิ่นนี่แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ มีไม้หมากผลน้ำแน่นะครับพี่น้องเขาจะไปปลูกแต่ ไม้เศรษฐกิจหลายนะครับไม้ผลเขาก็ต้องปลูกนะครับคือยังไงแล้ว บักน้าหัวกูดผลหมอก หมากลากไม้ไปทั่วทีบนะครับ ถ้าเราปลูกแต่ไม้เศรษฐกิจเราก็จักสิกินหยังเนาะ เราก็ต้องปลูกพวกไม้ผลไปนำนะครับควบคู่อย่างเช่นกล้วยนะครับบักมี่บักหยังจังซี่ล่ะ คือที่มันกินได้ครับเราต้องปลูกควบคู่กันไปด้วยนะครับบ่แม่นว่า เราได้ปลูกแต่ไม้เศรษฐกิจคือก็เป็นบางส่วนนะครับไม้เศรษฐกิจ ปลูกไว้เพื่ออนาคตไม้เศรษฐกิจแต่ว่าไม้ผลเราไปปลูกเพื่อกินเพื่อขายเพื่อเลี้ยงนะครับเลี้ยงสวนเราได้นะครับพี่น้อง นี่แหละ กะคร่าวๆนะครับมื้อนี้มา ซื้อไก่พี่น้องกันเลย ถือโอกาสนะครับ เก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเก็บบรรยากาศ ที่ว่านะครับคนมักเกษตรเนาะพี่น้องเนาะมันก็ ดีกับหลายๆคนนะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ใน ทางด้านนะครับ ไอเดียนะครับความคิด เพื่อเขาจะไปพลิกแพลงของสวนของเองนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้หันมารัก บ้านเกิดนะครับหันเห็นความสำคัญของการเกษตรนะครับพี่น้อง เนี่ยครับเราอย่าลืมหลักหญ้าของเรานะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ